ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาส่งงานครับ 15 กระบอกส่งไปแล้ว 3 กระบอกครับ มารับเองครับ กระบอกแรกเป็นไม้ประดู่ครับ ไม้ประดู่ปืนศูนย์ครับ ไกระคังครับ ปีกค้างคาว 50 เซน ใส่เป็นมะค่าแต้ครับ ปืนศูนย์เซฟข้างครับ เซฟก็ไม่กระดิกครับ ให้ตัวนิดนึงครับ กำคอล่องนิ้วครับ ชักอยู่ที่ 70 เซนทำสีด้านครับ อีกฝั่งก็จะ ลายสวยครับฝั่งนี้ สีด้านครับ ปืนศูนย์ไม้ประดู่ก็ 5,500 รวมส่งครับ อุปกรณ์พร้อมยิงครับ ตัวนี้ก็ปืนศูนย์ครับไม้ประดู่ครับ ไม้ประดู่น้ำหนักก็จะไม่เยอะครับ2โล7 2โล8ครับ กำคอไม้ประดู่แกะแช็คเกอร์ครับ ตัวนี้เป็นสีเงาครับ 5,500 รวมส่งครับ ตัวนี้ก็ปืนศูนย์ครับไม้ประดู่ครับ ประดู่แดง ตัวนี้เป็นสีด้านครับ ติดข้อปีกให้ด้วยครับ ไม้ประดู่ครับ แกะแช็คเกอร์ ตัวนี้ก็ปืนศูนย์ครับเปิดข้างครับรางมีเนียมครับ ราง RA4 ปีกโรลเลอร์ในข้างขาวนอกครับ ตัวนี้ก็ 4,200 ครับ ถ้าปีกค้างคาว 4,200 ถ้าปีกโรลเลอร์ก็เพิ่มอีก 400 ครับ ปืนศูนย์ครับ ไม้ประดู่ครับ ตัวนี้ก็ปืนศูนย์ครับไม้ประดู่ครับ ศูนย์เปิดข้างครับ กำคอ ราง RA4 ศูนย์เปิดข้างครับ สีด้านครับตัวนี้ครับ ลายฝั่งนี้จะสวยครับ ตัวนี้กำคอราง RA4 ครับปีกค้างคาว 50 เซนครับ สีเงาครับ เล่งรางครับ นี้ก็ 3,500 ครับรวมส่งอุปกรณ์พร้อมยิงครับ ตัวนี้ก็ปืนศูนย์ครับ สีเงา ศูนย์เปิดข้างครับราง RA4 ครับ ปีก50 เซน ตัวนี้เป็นสีเงาครับ ตัวนี้ก็กำคอราง RA4 ครับ ปีก50 เซน ไม้ประดู่ครับ น้ำหนักก็ประมาณ2โล9ครับ สีเงาครับ ตัวนี้ก็กำคอราง RA4 ไม้ประดู่ครับ เซฟข้างครับ ปีกตัวนี้เป็นปีก55 เซนครับ ตัวนี้จะเป็นกำคอรางกลมครับ ปีกค้างคาว50 เซนครับ ไม้ประดู่ครับ ตัวนี้ก็ลายสวยครับ สีเงาครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็กำคอราง RA4 ครับ ปีก50 เซนสีด้านครับตัวนี้ครับ ไม้ประดู่ สีด้านครับ กำคอรางกลมครับ ไม้ประดู่สีเงาครับ ปีก50 เซน 3,500 รวมส่งครับ ถ้าอย่างนี้ สีเงาครับ ตัวนี้เป็นมินิครับ มินิปีก super roller ครับ รางยาวอยู่ที่เมตร5 เซนครับ สีด้านครับ ประดู่แดงครับ แบบนี้ก็ 4,900 ครับ ประดู่แดงครับ ตัวนี้รางไม้ครับ ฝังทองเหลืองครับ ปีก 50 เซนครับ ประดู่ครับ รางไม้ครับ ไม้ประดู่ครับ รางไม้ฝังทองเหลืองครับ ตัวนี้ก็กำคอไม้ประดู่ รางฝังทองเหลืองครับ ชัก 75 เซนครับ ครับ สนใจหน้าไม้ยิงปลาก็สั่งทำได้ครับ เบอร์โทร ID ไลน์ก็ 0870303409 ครับ ฝากกดตามช่อง YouTube ช่างน้อยศาลายาด้วยครับ ขอบคุณครับ